สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับอัญญาน่าจะเลยเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู ต้มหน่อไม้แจ่วปลาแดกเด้อค่ะพี่น้องอ่ะอุปกรณ์ของเฮาค่ะอ่ะเครื่องปรุงเนาะบ่แม่นอุปกรณ์ <laughs> ในฝั่งของหน่อไม้เด้อค่ะก็สิเป็นหน่อไม้แบบนี้เนาะหน่อไม้ไร่เด้อค่ะอันนี้ไปหาเองเด้เดี๋ยวมื้อหน้าค่ะสิพาไปหาหน่อไม้เนาะเฮาก็มาเฮ็ดการสับแบบนี้สับใหญ่แหน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าเฮาสิต้มเนาะอ่ะเฮาสิต้มกินกับแจ่วค่ะแต่ว่าคันเฮ็ดแกงมันก็สิน้อยกว่านี้ค่ะอ่ะแล้วก็มีเกลือค่ะมีสองอย่างเท่านี้เด้อค่ะฝั่งของหน่อไม้เนาะ อ่ามาเบิ่งในฝั่งของปลาแดกค่ะพี่น้องหมกปลาแดกของเฮาเนาะอ่าก็สิมีปลาแดกเด้อค่ะนี่ปลาแดกตัวน้อยๆหรือว่าพี่น้องมีตัวใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ค่ะอันนี้เฮ็ดเองเด้อค่ะอ่าเบิ่งใกล้ๆค่ะอันนี้พระมารดาเป็นคนเฮ็ดค่ะปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะปลาก็หาเองค่ะแล้วก็ต่อมาค่ะนี่ ผงนัวอูมามิค่ะหรือว่าอันเขาเอิ้นว่าหยังผงชูรสเนาะผงชูรสแล้วก็แป้งนัวค่ะภาษาลาวเอิ้นแป้งนัวเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้องขาดบ่ได้อ่ะผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้ออ่ะต่อมาค่ะนี่บักพริกค่ะพริกนี่ก็ เก็บเองค่ะปลูกเองเก็บเองก็สิมีทั้งพริกหนุ่มพริกแก่พริกแดงก็ใส่นำกันค่ะมันจั่งสิมีสีสันเนาะแล้วก็นี่ค่ะหอมแดงอ่ะแล้วก็ กระเทียมค่ะบ่ต้องปอกค่ะพี่น้องใส่มาแนวนี้เลยอ่ะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะวัตถุดิบทุกอย่างปลูกเองเด้อค่ะอ่ะต่อมาค่ะใบตองค่ะอันไปลนไฟให้มันอ่อนแหน่ค่ะจั่งค่อยเอามาได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ ว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเนาะ อ่าอันดับแรกค่ะเรามาคั่วบักพริกก่อนเด้อค่ะพี่น้องอ่ะก็คือเอากระทะนี่ค่ะมาตั้งเตาเนาะแล้วก็ เอานี่ เครื่องปรุงที่เราอั่นเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะเทลงไปเลยเทพร้อมกันเลย อ่าบ่ต้องพิธีรีตองหลายค่ะเราฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเนาะเพราะว่าคนสมัยโบราณนี่ค่ะเพิ่นสิมีเวียกที่ต้องเฮ็ดเนาะเพิ่นสิบ่ได้พิถีพิถันในการเฮ็ดแนวกินคือคนภาคกลางเดะค่ะคนภาคอีสานนี่เพิ่นสิเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆค่ะเพื่อสิมีเวลาเหลือในการไปเฮ็ดเวียกเนาะ อ่าเราก็คั่วค่ะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เด้อค่ะพี่น้องบัดทีนี้ นี่เราสังเกตเบิ่งคันแม่นอันใดมันสุกก่อนเราก็เอาขึ้นก่อนค่ะเราบ่ต้องซีเรียสแรงเด้อค่ะเราบ่ได้เฮ็ดขายค่ะเรากินเองเราสังเกตเอาเลยสมมุติว่าคันอัน นี่ใบอันนี้มันไหม้แล้วนี่เราก็เอาขึ้นก่อนได้เลยแต่ว่ามื้อนี้โชคดีค่ะมันสุกพร้อมกันค่ะพี่น้องเราก็เอาขึ้นได้เลยเนาะเราก็ไปพักไว้ซะก่อนจั่งมาตำเนาะค่ะอ่ะ อ่าบัดนี้ระหว่างอันพักบักพริกไว้ค่ะเราสิมาทำการหมกปลาแดกค่ะพี่น้อง นี่ปลาแดกที่เราเตรียมไว้เนาะเราก็ใส่ ใส่เข้าไปในใบตองที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ อ่าเราบ่ต้องเอาน้ำมันใส่เด้อแต่เดี๋ยวพออันมันสุกนี่น้ำมันสิออกมาจากปลาเราเดะ เราก็ห่อแบบนี้ค่ะ บ่ต้องห่องามก็ได้ค่ะบ่ได้เฮ็ดขายเนาะเราเฮ็ดกินเอง อ่ะ ลืมอุปกรณ์ในการมัดมาค่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดแนวนี้เอาก็ได้ ภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ เฮาก็เอานี่มัดเอาเลย สิสารภาพว่าลืมค่ะ อ่า โอเค เอาส่ำนี้ล่ะ บัดเฮาก็ไปย่างเด้อค่ะ เฮาไปเบิ่งกันค่ะ วิธีการย่างปลาแดกเนาะ อ่า นี่ค่ะ เฮาก็เตรียมแนวย่างค่ะ บ่ต้องดราม่าเรื่องอันความเข้าขี้เมี่ยงเด้อค่ะ เฮาบ่ได้เอามาย่างของกินโดยตรงเด้ มันสิมีใบตองอีกเทื่อนึงอยู่ อย่าไปซีเรียสค่ะพี่น้อง มันบ่ซึมเข้าไปดอกขี้เมี่ยงนะ อ่า เฮาก็ตั้งไว้จั่งซี้ พอดีไปเห็นอันไม้หีบนะค่ะ ก็เลยได้ mix and match นะ นี่เอามาคีบใส่นี่ เฮ้อ เพราะว่าลืมอันลืมเตรียมแนวเสียบมาค่ะ เฮาก็ตั้งไว้แนวนี้ นี่ส่ำนี้ล่ะค่ะ เฮาก็ไปเฮ็ดหยังก็ได้ ประมาณสิบนาทีค่ะ เฮาจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ อ่า ระหว่างที่เฮาท่าปลาแดกเฮาค่ะ เฮาก็สิมาตำแจ่วเนาะ นี่ค่ะ ของที่เฮาคั่วไว้เมื่อกี้ค่ะ เทรวมลงไปเลย สิสังเกตว่าอันยาบ่ได้เอาอันขวนมันออกเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาค่ะ ฟ้าวเนาะ อันสมัยแต่กี้เพิ่นก็ฟ้าวแนวนี้ล่ะค่ะ บ่มีเวลาออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บักพริกเฮาเป็นบักพริกปลอดสาร บ่ต้องเป็นกังวลเรื่องยาเนาะค่ะ เฮาปลูกเองเฮ็ดเองเนาะ เครื่องปรุงในหม้องนี้สิมีแต่ผงชูรสเด้อค่ะ ผงนัว แป้งนัว เออ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คันอยากผมโลนก็ใส่เบิดนี่ค่ะ บัดทีนี้อันเฮาสิสังเกตว่าเฮาสิบ่มีของเค็มเด้อค่ะหม้องนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคันเฮาหมกปลาแดกแล้ว เฮาสิเอาน้ำปลาแดกเฮาเทใส่ คันเฮาใส่ของเค็มมันสิเค็มตื่มกันค่ะ มันสิกินบ่ได้ มันสิเฮ็ดแล้วได้เทถิ้มเนาะค่ะพี่น้อง อ่า เฮาก็ตำจนแหลกจนพอเฮาพอใจพู้นล่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะปลาแดกเฮามันก็ใบตองเริ่มไหม้แล้วก็มันสิมีกลิ่นหอมเด้อค่ะ แต่ว่าพี่น้องสิบ่ได้กินเด้ เพราะว่ามันกินบ่ผ่านกล้องค่ะ อันนี้มันสิใบตองมันสิไหม้เนาะ เฮาก็พักไว้ค่ะ ระหว่างที่พักเฮามาต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้อง อ่า นี่ค่ะ การต้มหน่อไม้ หน่อไม้ที่เฮาเตรียมไว้เด้อค่ะ เฮาก็ใส่น้ำนี่ น้ำสะอาดเด้อ เฮาก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือเข้าไป เอามือยุบเลย บ่ต้องเอาช้อนตักดอก ประมาณการเอาค่ะ อ่ะ นี่สักสามยุบก็พอ อ่ะ ใส่เข้าไปเลย บ่ต้องท่าน้ำเดือดเด้อค่ะ ใส่เลย เพราะว่าเฮาสิค้างไว้แล้ว เฮาสิไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นค่ะ อย่างที่บอกว่าคนโบราณนี่ เขาสิมีเวียกหลายเด้ค่ะ เขาบ่ได้มีเวลามาเฝ้าคือเฮาเด้ อ่า บัดนี้ก็บ่ต้องเป็นกังวลว่ามันสิไหม้หม้อค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ่านมันสิมอดไปเองค่ะ คันเป็นเตาแก๊สนี่ คันเฮาบ่มาปิดมันสิบ่ดับให้เด้ค่ะ แต่ว่าเตาถ่าน เตามหาเศรษฐีของเฮานี่ <laughs> ข้อดีของมันก็คือว่าไฟมันสิมอดเองค่ะ เฮาบ่ต้องเป็นกังวลเรื่องการอันไฟไหม้หม้อ แต่ว่าให้เฮาใส่ไว้หลายๆเนาะ คันอันเบิดไฟนี่ก็สุกพอดีค่ะ แล้วก็จืด อันหน่อไม้มันก็สิเซาขมเองนะคะ อ่ะ ใส่ไว้แนวนี้ล่ะ ใส่น้ำไว้หลายๆก็ได้ แล้วก็ปิดฝาเด้อ อ่า ปิดฝาไว้ว่าระหว่างที่เราทานหน่อไม้ค่ะเราไปตำแจ่วต่อเนาะ อ่านี่ค่ะเราก็ใส่ผงนัวเข้าไปอย่าใส่หลายเด้อผงสิโลนเบิดเด้ แต่ว่าคันใส่น้อยมันก็บ่แซ่บเนาะนี่ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้ออันนี้แล้วแต่ความมักค่ะ อ่าเราก็ตำไปจักหน่อย นี่เด้อค่ะประมาณนี้หรือว่าพี่น้องมักแหลกกว่านี้ก็ได้คือกันค่ะ อ่าโอเคแล้วแล้ว เราก็ขวด ขวดใส่ถ้วย อันนี้ค่ะปลาแดกของเราสุกแล้วเรียบร้อยค่ะเราก็ทำการเทลงไปเลยค่ะพี่น้อง บ่เน้นประณีตสวยงามเด้อค่ะเน้นว่ากินได้ไปเฮ็ดเวียกทันก็พอ ก็เทใส่จั่งซี้เลยค่ะก็เอามาโปะหน้าแจ่วเราจักหน่อย นี่เอาปลาแดกมาผสมใส่แจ่วเราจักหน่อย นี่ค่ะแจ่วเราเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้อั่นเราท่าหน่อไม้เนาะคันหน่อไม้สุกก็กินได้แล้วค่ะ อ่า หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะเดี๋ยวอัญญามาเบิ่งเนาะ อ่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมันสิเป็นเหลืองๆแนวนี้เด้ออันคันพี่น้องบ่แน่ใจค่ะพี่น้องก็ซิมเบิ่งคันมันจืดแล้วมันสิบ่มีรสขมน่ะนะค่ะคำว่าจืดก็ถือว่าใช้ได้ค่ะก็เอามากินได้เลยซิมเบิ่งก่อนได้ค่ะอันนี้บ่ติดปัญหาหยังเนาะหรือว่าผู้ลางคนเพิ่นสิให้มันมีความขมอยู่จักหน่อยอมขมแหน่นิดนึงก็ได้คือกันค่ะแต่อัญญาขอแบบจืดๆเลยเนาะอ่ะโอเคหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเดี๋ยวอัญญาซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ อ่ะโอเคอันนี้รสชาติใช้ได้เลยเด้อค่ะเฮาก็ปรุงหม้อเลยค่ะเฮาไปกินข้าวกันค่ะพี่น้อง อ่า แล้วแล้วค่ะแนวกินเฮาเบิ่งนี่เด้อค่ะนี่ เรียบร้อยแล้วค่ะเฮากินข้าวแล้วเฮาก็สิได้ไปดำนาเด้อค่ะคลิปนี้พอแค่นี้เด้อค่ะอันขอไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบาย